ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ กันดารวิถีบทที่ 31 มี 54 ข้อนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ แต่เราจะอ่านทั้งหมดเนาะ แล้วก็หัวข้อในวันนี้ก็คือจัดการขั้นเด็ดขาดก่อนที่บาปจัดการชีวิตเรานะครับ เราจะต้องจัดการ ก่อนที่ บาปจะจัดการกับเรา บทนี้นะครับจะให้ข้อคิดอะไรกับเรา แล้วก็เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ เป็นบทที่ พูดถึงกลุ่มคนนะครับ คนมีเดียนนะพี่น้องครับเราอ่านแล้วเราก็จะพบกับเรื่องราวต่างๆที่บันทึกในพระคำของพระเจ้าที่หลากหลายในหลายๆมุมมองหลายๆด้านนะครับ อ่านทุกวันวันละบท ไม่นานก็จบเล่มนะครับแล้วก็เวลาอ่านก็คิดใคร่ครวญแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้นะครับว่าเราจะใช้ในชีวิตของเราอย่างไงพระคำของพระเจ้าที่เราอ่านเนี่ยเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไรมันเปิดเผยถึงความบาปไหมเปิดเผยสิ่งที่เป็นมุมมองทัศนคติใหม่ๆหรือเปล่าเป็น พระธรรมที่ทำให้เราเห็นถึงคำสั่งของพระเจ้าไหมเห็นถึงพระสัญญาของพระองค์ไหมเห็นถึงแบบอย่าง ชีวิตของผู้คนไหมนะครับวันนี้เราจะมาดูด้วยกันนะครับในเรื่องของ การล่อลวงนะครับ กลุ่มคนมีเดียนนะครับเป็นกลุ่มคนที่ เป็นเผ่าเร่ร่อนนะครับที่สืบเชื้อสายมาจากอับราฮัม แล้วก็ เคทรานะภรรยาคนที่สองของเขานะครับดินแดนของชาวมีเดียนเนี่ยอยู่ไกลออกไปทางทิศใต้ของคานาอันนะครับเดี๋ยวเราจะอ่านเรื่องราวของชาวมีเดียนด้วยกันนะครับแต่ มี ชาวมีเดียนกลุ่มใหญ่เนี่ยเดินทางท่องไปไกลจากถิ่นที่อยู่ของตนเนี่ยเพื่อที่จะหาทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับคนกลุ่มนี้อยู่ใกล้กับดินแดนแห่งพันธสัญญา นะครับเมื่อชาวอิสราเอลมาถึง พื้นที่นะตรงนี้นะครับ ก็ชาวมีเดียนก็เข้ามา ล่อลวงนะครับ คนอิสราเอล นะ เรา จะอ่านด้วยกันนะครับข้อที่1นะครับพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงแก้แค้นคนมีเดียน เพื่อคนอิสราเอล หลังจากนั้นเจ้าจะจากไปอยู่กับประชาชนของเจ้าและโมเสสกล่าวกับประชาชนว่าจงเตรียมคนในพวกเจ้าให้พร้อมด้วยอาวุธเพื่อทำสงครามแล้วยกไปสู้กับพวกมีเดียนเพื่อแก้แค้นคนมีเดียนให้กับพระยาเวห์จงส่งคนจากทุกเผ่า ของอิสราเอลเผ่าละพันคนเข้าทำสงครามดังนั้นเขาจึงจัดคนเผ่าละพันคนจากอิสราเอลที่เป็นพันๆรวม 12,000 คนพร้อมด้วยอาวุธเพื่อเข้าสงครามแล้วโมเสสส่ง คนเผ่าละพันคนออกไปทำสงครามเขาทั้งหลายออกไปทำสงครามพร้อมกับฟีเนหัสบุตรเอเลอาซา ปุโรหิตและเครื่องใช้บริสุทธิ์ และมีแตรปลุกอยู่ในมือของฟีเนหัสเขาทั้งหลายทำสงครามต่อสู้กับคนมีเดียนตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสและพวกเขาฆ่าผู้ชาย หมดทุกคนเขาทั้งหลายประหารบรรดากษัตริย์คนมีเดียนพร้อมกับคนอื่นๆที่ถูกฆ่าได้แก่เอวีเรเคมสูเฮอและเรบาซึ่งเป็นกษัตริย์ทั้งห้าของคนมีเดียน และเขาประหารบาลาอัมบุตร เบโอด้วยดาบ คนอิสราเอลจับสตรีชาวมีเดียน มาเป็นเชลยพร้อมกับพวกเด็กๆรวมทั้งกวาดเอาฝูงสัตว์เลี้ยงฝูงแพะแกะและข้าวของทั้งหมด ไปเป็นของริบ แล้วเอาไฟเผาทุกเมืองซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเขา และ เผาค่าย พักทั้งหมดของเขาแล้วเก็บของที่ริบมาทั้งหมดและสิ่งที่ชิงมาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์กลับไปแล้วพวกเขานำบรรดาเชลยและทรัพย์สินที่ชิงมาได้รวมทั้งของริบ ได้มายังโมเสส เอลีอาซาปุโรหิตและชุมนุมชน อิสราเอลที่ค่ายพักณที่ราบโมอับริม แม่น้ำจอร์แดนตรงข้ามเมืองเยริโค นะพี่น้องครับ ดู สิ่งที่ชนชาติอิสราเอลทำตามคำสั่งของพระเจ้าแล้วก็เหมือนกับเป็นอะไรที่ รุนแรงนะครับ เรามาอ่านกันต่อนะครับพวกเขาไปสู้รบแล้วก็ชนะ กลุ่มชนเผ่าของ ชาวชนเผ่ามีเดียนแล้วเขาก็กลับมานะครับข้อที่ 13 ถึง 24 นะครับ โมเสสเอลีอาซาปุโรหิตและบรรดาผู้นำของชุมนุมชน ออกไปต้อนรับเขาทั้งหลายนอกค่ายพักและโมเสสโกรธ พวกนายทหารคือพวกนายพันและพวกนายร้อยผู้กลับมาจากการทำสงครามโมเสสพูดกับเขาทั้งหลายว่าพวกท่านไว้ชีวิตผู้หญิงทั้งหมดหรือดูสิหญิงเหล่านี้ทำให้คนอิสราเอลหลงทำผิดต่อพระยาเวห์ในเรื่องเปโอโดยคำแนะนำของบาลาอัมและภัยพิบัติจึงเกิดขึ้นท่ามกลางชุมนุมชนของพระยาเวห์พี่น้องครับเมื่อเราอ่านตอนแรกเรารู้สึกว่าการ ทำตามคำสั่งของพระยาเวห์ซึ่งพระเจ้าดูเหมือน รุนแรงนะครับเกินไปหรือเปล่านะครับไปจัดการ ล้างแค้น ทำสงครามกับคนมีเดียนแล้วก็ฆ่าพวกเขาทั้งหมดเลยนะยกเว้นผู้หญิงนะผู้หญิงก็คนมีเดียนเนี่ยคนอิสราเอลเนี่ย หัวหน้านายพันทหารของอิสราเอลก็พาพวกเขากลับมา แล้วโมเสสก็ไม่พอใจแล้วก็โกรธมากพี่น้องครับทำไมถึง เป็นแบบนี้นะครับสิ่งที่ เราเห็นในพระธรรมของพระเจ้าคือโมเสสพูดกับเขาทั้งหลายว่าหญิงเหล่านี้ทำให้คนอิสราเอลเนี่ยหลงทำผิดต่อพระยาเวห์ สาเหตุที่พระเจ้าให้จัดการกับคนมีเดียนเพราะคนมีเดียนทำให้ประชากรของพระองค์หลงไปจากทางของพระเจ้านะครับ เนื่องจากชาวมีเดียนเนี่ยล่อลวงให้ชาวอิสราเอลเนี่ยหันมาบูชาพระบาอัล พระเจ้า จึงทรงบัญชาให้อิสราเอลเนี่ยทำลายพวกเขา แต่ชาวอิสราเอลกลับจับพวกผู้หญิงมาเป็นเชลยแทนที่จะฆ่าเสียทั้งนี้ อาจเป็นเพราะพวกเขาหลงไหลในวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยบาปของชาวมีเดียนเมื่อเราพบความบาปในชีวิตของเราเราจะต้องจัดการกับบาปนั้นอย่างเด็ดขาดเห็นไหมครับพี่น้องครับพระเจ้าต้องการที่จะให้เราเนี่ยจัดการกับต้นตอต้นเหตุของความบาปอย่างเด็ดขาด เมื่อเราพบความบาปเกิดขึ้น เราหลงเข้าไปเรา หลงลืมตัวผิดพลาดล้มลงพี่น้องครับเราจะต้องจัดการกับบาปนั้นอย่างเด็ดขาดพระเจ้าต้องการจัดการกับต้นเหตุต้นตอของปัญหาที่ทำให้คนอิสราเอลเนี่ยหลงไปจากทางของพระเจ้าคือชาวมีเดียนที่ใช้เรื่องของเพศเรื่องของราคะตัณหาเนี่ยเป็น เหยื่อเป็นเครื่องมือทำให้คนอิสราเอลหลงไปนะครับตอนแรกก็แค่อยากจะ มีความสุขทางเพศกับผู้หญิงชาวมีเดียนแต่หลังจากนั้นในการร่วมเพศหรือมีการร่วมประเวณีนั้นเป็นการนมัสการพระบาอัลซึ่งเป็นพระของคนคานาอันคนในพื้นที่เหล่านั้นพระเจ้าไม่ต้องการให้ประชากรของพระองค์ ไปกราบไหว้พระอื่น มีพระอื่นพระองค์ประสงค์ให้ประชากรของพระองค์นมัสการพระองค์เพียงผู้เดียวเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายพระบาอัลไม่ได้เป็นผู้สร้างพระบาอัลไม่ได้เป็นผู้จัดเตรียม ทรัพยากรหรือทุกสิ่งทุกอย่างให้กับ มนุษยชาติพระเจ้าไม่ต้องการให้ประชากรของพระองค์หลงไปกราบไหว้พระเทียมเท็จพระหลอกลวงที่นำผู้คนออกไปจากทางแผนการของพระเจ้านะครับพระเจ้าจึงบอกกับประชาชนคนอิสราเอลว่าให้ไปจัดการกับชาวมีเดียนไม่ให้เหลือ นะครับแต่ว่า คนอิสราเอลยังปล่อยให้ ผู้หญิงนะกลับมานะครับไม่ฆ่าพวกเขานะพี่น้องครับเราจะต้องจัดการไม่ให้ เชื้อบาปหลงเหลือแม้แต่นิดเดียวเพราะถ้ามีแค่นิดเดียวเชื้อเหล่านั้นมันจะเป็นเชื้อไรที่จะแพร่ขยายออกไปแล้วก็ ในที่สุดมันก็จะ เป็นเหมือนกาฝากทำลายต้นไม้บาปเหล่านั้นก็จะทำลายชีวิตของเรานะครับนะท่าทีที่ไม่แยแสต่อบาปนี้เองที่ทำให้ พวกเขา หลงไปจากทางของพระเจ้าเนาะชนชาติอิสราเอลที่เพิกเฉยประนีประนอมกับ ความบาปนะทำให้ชีวิตของเขาออกไปจากทางของพระองค์แล้วก็ไปกราบไหว้บูชานมัสการพระบาลโมเสสจัดการกับความบาปทันทีแล้วก็เด็ดขาดพระเจ้าต้องการให้เราจัดการทันทีเด็ดขาดกับทุกเรื่องที่จะทำให้เราออกไปจากทางของพระเจ้าพี่น้องครับเมื่อพระเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นบาปเราต้องกำจัดบาปนั้นออกไปจากชีวิตของเราให้เร็วที่สุดเอเมนไหมครับให้ไวที่สุด นะให้เด็ดขาดที่สุดนะครับ นะครับแล้วก็ ต้นเหตุต้นตอของปัญหาที่ ชาวมีเดียนทำให้อิสราเอลเนี่ย ไป ล่วงประเวณีแล้วก็ไปกราบไหว้นมัสการพระบาอัลเนี่ยนะครับเป็นเพราะบุคคลคนหนึ่งที่ตอนเริ่มต้นเราคิดว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ สัตย์ซื่อบริสุทธิ์ชอบธรรมเป็นคนที่ดีนะครับนั่นคือ บาลาอัมบาลามก็ถูกฆ่าด้วยใน การต่อสู้ครั้งนี้นะครับนะพี่น้องครับ บทก่อนๆเราเข้าใจว่าบาลาอัมคงจะกลับไปที่ประเทศของเขาแต่ว่าก่อนที่เขากลับไปที่ประเทศของเขาเนี่ย เขาก็น่าจะ ยังไปมาหาสู่แล้วก็ ให้คำแนะนำกับ ชาวมีเดียนนะ เรื่องราว ข้างเดียวที่เรา อ่านในพระธรรมกาลวิถีบทที่22ถึง24เนี่ยอาจทำให้เราเชื่อว่าบาลาอัมเป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็ยำเกรงพระเจ้าแต่พระคัมภีร์ตอนนี้ เป็นหลักฐานชิ้นแรกที่แสดงให้เห็นว่าบาลาอัมไม่ใช่คนดีอย่างที่ เราเห็นนะครับ เขาเป็นคนหนึ่งที่ แนะนำชาวมีเดียนเนี่ยไปล่อลวงคนอิสราเอลข้อที่17นะครับเราอ่านกันต่อฉะนั้นจงประหารเด็กผู้ชายทุกคนและประหารผู้หญิงทุกคนที่เคยร่วมหลับนอนกับผู้ชาย นี่คือสิ่งที่ โมเสสสั่งการนะครับ ข้อที่18แต่ให้ไว้ชีวิตหญิงสาวที่ยังไม่เคยร่วมหลับนอนกับผู้ชายสำหรับพวกท่านเอง จงพักอยู่ภายนอกค่าย7วันคือทุกคนที่ได้ฆ่าคนและทุกคนที่ได้แตะต้องศพผู้ที่ถูก ฆ่านั้นจงชำระตัวและชำระเชลยของตนในวันที่3และวันที่7พวกท่านต้องชำระเครื่องแต่งกายทุกชิ้นเครื่องใช้ที่ทำด้วยหนังสัตว์ทุกชิ้นเครื่องใช้ที่ทำจากขนแพะทุกชิ้นและเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้ทุกชิ้น และเอลีอาซาปุโรหิตกล่าวกับคนที่ออกไปทำสงครามว่านี่เป็นข้อกำหนดของธรรมบัญญัติซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงบัญชาโมเสส เฉพาะทองคำเงินทองสำริดเหล็กดีบุกและตะกั่วและทุกสิ่งที่ทนไฟได้ท่านทั้งหลายจงนำไปผ่านไฟแล้วก็ จะสะอาด อย่างไรก็ดีต้องล้างชำระมลทินด้วยน้ำและสิ่งใดที่ทนไฟไม่ได้ท่านต้องผ่านน้ำท่านต้องซักเสื้อผ้าของท่านในวันที่7แล้วท่านจะสะอาดหลังจากนั้นพวกท่านจึงจะเข้ามาในค่ายได้ ข้อที่ 25 ถึง 51 นะครับ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าให้เจ้าและเอเลอาซาร์ปุโรหิตกับบรรดาหัวหน้าสกุลของชุมนุมชนกับสิ่งที่ชิงมาคือทั้งคนและสัตว์ที่ยึดได้แล้วแบ่งสิ่งที่ชิงมาเหล่านั้นให้พวกทหารที่ออกไปทำสงครามส่วนหนึ่งและให้ชุมนุมชนทั้งหมดอีกส่วนหนึ่งและจงชัก ส่วนหนึ่งจากทหารที่ออกไปทำสงครามเป็นของถวายแด่พระยาเวห์คือชัก1 ใน 500จากทั้งคน ฝูงโคฝูงลาฝูงแพะแกะ แล้วเอาส่วนที่ชักจาก พวกเขามอบให้แก่เอเลอาซาร์ปุโรหิตเป็นเครื่องถวายแด่พระยาเวห์และจากส่วนของคนอิสราเอลนั้นเจ้าจงชัก1 ใน 50จากคนฝูงโคฝูงลาฝูงแพะแกะและสัตว์เลี้ยงทั้งหมดแล้วมอบให้แก่คนเลวีที่ดูแลพระพลาของพระยาเวห์และโมเสสกับเอเลอาซาร์ปุโรหิตก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสสิ่งที่ชิงมาซึ่งยังคงเหลืออยู่จากสิ่งที่ทหารยึดได้นั้นคือแกะ 675,000 ตัวโค 72,000 ตัวลา 61,000 ตัว <coughs> ขออภัย และคนคือผู้หญิงที่ยังไม่เคยร่วมหลับนอนกับผู้ชายรวมทั้งหมด 32,000 คน และจำนวนครึ่งหนึ่งที่เป็นส่วนของคนที่ออกไปทำสงครามมีแกะ 337,500 ตัว ส่วนของแกะที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์คือ 675 ตัว มีโค 36,000 ตัวส่วนที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์คือ 72 ตัวมีลา 30,500 ตัวส่วนที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์คือ 61 ตัวและมีคน 16,000 คนส่วนที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์คือ 32 คนโมเสสได้มอบส่วนที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์นั้นแก่เอเลอาซาร์ปุโรหิตตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสและอีกครึ่งหนึ่งคือส่วนของคนอิสราเอลซึ่งโมเสสได้แบ่งมา จากพวกทหารที่ไป ทำสงครามนั้น ครึ่งหนึ่งเป็นของชุมนุมชน มีแกะ 337,500 ตัวโค 36,000 ตัวลา 30,500 ตัวและคน 16,000 คน จากครึ่งที่เป็นส่วนของคนอิสราเอลนั้นโมเสสเอา1 ใน 50จากทั้งคนและสัตว์เลี้ยงมอบให้แก่คนเลวีที่ดูแลพระพลาของพระยาเวห์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสและบรรดานายทหารผู้บังคับกองพันคือในบรรดานายพันและนายร้อยเข้ามาหาโมเสสและกล่าวกับโมเสสว่าผู้รับใช้ของท่านได้ตรวจนับทหารผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเราแล้วไม่มีใครหายไปแม้แต่คนเดียวและเรานำของที่แต่ละคนพบมาถวายแด่พระยาเวห์คือสิ่งที่ทำด้วยทองคำ มีกำไล ขาและกำไลมือแหวนตราตุ้มหูและสร้อยคอเพื่อลบมลทินบาปของเราเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์โมเสสและเอลีอาซาร์ปุโรหิตก็รับสิ่งของต่างๆที่ทำด้วยทองคำจากเขาทั้งหลายและทองคำทั้งหมดอันเป็นเครื่องถวายเพื่อพวกเขาถวายแด่พระยาเวห์ซึ่งมาจากบรรดานายพันและนายร้อยมีน้ำหนักรวม200กิโลกรัมทหารเหล่านั้นต่างคนต่างยึดมาเป็นของตนเอง โมเสสและเอลีอาซาร์ปุโรหิตรับทองคำจากนายพันและนายร้อยแล้วนำมาในเต็นท์นัดพบเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่คนอิสราเอลเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พี่น้องครับนี่คือบทที่5บทที่31นะครับ54ข้อนะพระเจ้าทรงให้เราได้เห็นถึงสิ่งที่พระองค์จัดการกับต้นตอต้นเหตุของความบาปที่ทำให้ ชนชาติอิสราเอล หลงไปจากทางของพระเจ้าไปนมัสการและสรรเสริญพระบาอัล ในชีวิตของเราพี่น้องครับเราจะต้องจัดการกับบาปอย่างเด็ดขาดก่อนที่บาปจะจัดการกับชีวิตของเราพระเจ้าประสงค์ที่จะให้ชนชาติอิสราเอลเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน และ ไม่หลงไปจากทางของพระเจ้าไม่หลงไปจากการนมัสการสรรเสริญพระองค์แต่เพียงผู้เดียวฉะนั้นก่อนที่จะเข้าไปเขาก็เจอกับคนมีเดียนที่เป็น ต้นตอต้นเหตุที่ทำให้ชนชาติอิสราเอลออกนอกลู่นอกทางก็จัดการกันก่อนพี่น้องครับก่อนที่บาปจะควบคุมชีวิตของเราเราจะต้องจัดการไม่ให้เหลือไม่ให้ประนีประนอมให้กับบาปเหล่านั้นเข้ามาครอบงำชีวิตของเรานะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า ความเด็ดขาดแต่ละด้านของชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะครับความเด็ดขาดในชีวิตของเราที่จัดการกับบาปพี่น้องบาปที่จะเข้ามาในชีวิตของเรามีเยอะแยะหลายทางนะครับความเด็ดขาดของเราเป็นอย่างไรนะครับเรื่องของการเงินพี่น้อง พระเจ้าให้เราสัตย์ซื่อในเรื่องของ การเงิน เราจะไม่ให้เงินเนี่ยมาครอบงำชีวิตของเรานะเราจะไม่ให้เงินนั้นมาควบคุมชีวิตของเราเราจะไม่ให้เงินนั้นมาเป็นเจ้าในชีวิตของเรา เราจะต้องใช้เงินเพื่อ การดำรงชีพเพื่อพระราชกิจของพระเจ้าเราจะไม่ให้เงินเนี่ยใช้ชีวิตของเรา เราจัดการก่อนที่ความรักเงินจะทำให้เราตกลงไปในการล่อลวง ในเรื่องของความโลภในเรื่องของ ความมั่งคั่งร่ำรวย เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านเพศนะ เราจะต้องจัดการขั้นเด็ดขาดที่จะไม่ปล่อยให้ ความรู้สึก ที่นำเราไปสู่ อันตรายแล้วก็ไปสู่ การออกไปจากทางของพระเจ้านะล้มลงในความบาปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวตนความเย่อหยิ่งนะครับเราจะต้องถ่อมตัวลง ทุกๆด้านพี่น้องครับมีเยอะมากเลยในชีวิตของเราเราจะต้องจัดการขั้นเด็ดขาดนะการใช้ชีวิตอย่างมีวินัยการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องเราจะไม่ปล่อยให้ บาปนะที่เข้ามา ใน ความขี้เกียจนะ เราจะไม่ให้ความขี้เกียจมาครอบงำอยู่เราจะต้องจัดการ ทุกด้านเลยพี่น้องครับในชีวิตของเราถามว่าเราเวลานี้เนี่ยเราจัดการกับบาปต่างๆเหล่านี้นะเข้ามาอย่างไรนะ ความบาปเข้ามาใน การใช้ลิ้นใช้คำพูดของเราเราจัดการกับมันไหมนะเราควบคุมลิ้นของเราไหมเราควบคุมเราไม่ปล่อยให้ลิ้นของเราเนี่ยพูดในสิ่งที่ ทำร้ายคนอื่นหรือทำให้เกิดความแตกแยกเราจะไม่พูดทำให้คนเกลียดกันคนเป็นศัตรูกันถูกไหมครับคือเราจะจัดการกับทุกบาปที่เข้ามาในชีวิตของเราในทุกๆด้านก่อนที่ ความบาปจะควบคุมชีวิตของเรา ถ้าเราไม่ควบคุมลิ้นของเราไม่ควบคุมปากของเราวันหนึ่ง คำพูดที่เราพูดออกไปทำให้เกิด ปัญหาแล้วก็สิ่งเหล่านั้นกลับเข้ามาจัดการกับชีวิตของเรา นะ ผมเชื่อว่าเราจัดการกับต้นตอของความบาป อย่างเด็ดขาดมาแล้วระดับหนึ่งแต่เราจะจัดการอีก ทุกๆด้านที่จะเข้ามาที่จะเพิ่มหรือที่จะเจอนะครับขอพระเจ้านำเรานะจะจัดการขั้นเด็ดขาดกับความบาปทุกชนิดได้อย่างไรพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องตอบสนองเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอกับบาปจะต้องเจอกับการทดลองการต่อสู้การโจมตีในรูปแบบแบบไหนและเราจะจัดการขั้นเด็ดขาดได้อย่างไร ต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์อ่านพระคำของพระองค์สะสมพระคำของพระองค์ ซึ่งเป็นวิธีที่ เราจะต่อสู้กับความบาปเอาชนะความบาป เป็นอาหารที่จะทำให้เราเข้มแข็งในไฟจิตวิญญาณเพื่อที่เราจะมีกำลังต่อสู้กับอำนาจบาป เราจะพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าโดยพระองค์เท่านั้นที่จะทำให้เราตอบสนองหรือต่อสู้กับ สงครามไฟวิญญาณสงคราม ของความบาปเนี่ยได้อย่างถูกต้อง แม่นยำฉะนั้นเราจึงเข้ามาอธิษฐานต่อพระเจ้า อ่านพระคำของพระองค์ใคร่ครวญแล้วก็ทำตาม ในทุกๆวัน นะ ก่อนที่เราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราจะต้องอ่านพระคำของพระองค์ก่อน นี่คือสิ่งที่เราทำด้วยกันพึ่งด้วยกันพี่น้องครับจะหนุนใจคนรอบข้างให้จัดการกับบาปทุกประเภทได้อย่างไรพี่น้องเราต้องการเห็นคนจำนวนมากมายมีชัยชนะเหนือบาปเราไม่ต้องการให้คนรอบข้างหรือคนอื่นๆเนี่ยนะถูกบาปไปควบคุม นะถูก วิญญาณแห่งกิเลสตัณหา ไปควบคุมไปจัดการกับคนที่เรารักคนที่อยู่ในสายสัมพันธ์คนที่เรารู้จักคนที่เป็นญาติเป็นพี่น้องของเราถูกไหมครับเราไม่ต้องการให้ เพื่อนของเราพี่น้องของเรานะล้มลงเพราะความโลภ นะ ประสบความล้มเหลวหรือ ปัญหาชีวิตเพราะความโลภ เราไม่ต้องการเห็นพี่น้องเพื่อนฝูงคนรอบข้างเรา ต้อง ถูกอำนาจบาปควบคุมแล้วก็ทำให้ชีวิตของเขาเสื่อมทรามตกต่ำแต่เราต้องการให้ทุกคน ได้หลุดพ้นแล้วก็มีอิสรภาพจากบาป ได้ อยู่ในทาง ที่เต็มไปด้วยสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดี ฉะนั้นเราจะหนุนใจคนรอบข้างคนนั้นให้ จัดการกับบาปเหล่านั้นได้อย่างไรพี่น้องครับชีวิตของเราจะต้องเป็นต้นแบบชีวิตของเราจะต้องเป็น แรงบันดาลใจแรงจูงใจให้กับคน รอบข้างเรา เมื่อเราเอาชนะบาปจัดการกับบาปแล้วก็มีชัยชนะมีอิสรภาพหลุดพ้นจากอำนาจบาปทั้งสิ้นแล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าอย่างมีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีชีวิตแบบนี้ก็จะทำให้คนรอบข้างคนอื่นได้ เห็น ได้ประจักษ์แจ้งแล้วก็ได้แรงบันดาลใจนะเข้ามานะพึ่งพระองค์แล้วก็อยู่ในทางของพระองค์นะมีชัยชนะเหนือบาปเหนือการต่อสู้เหนือการโจมตีเห็นไหมครับ เราใช้เวลานี้นะครับอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน อะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้านำเราพระองค์เจ้าข้าเราต้องการที่จะมีชัยชนะเหนือการต่อสู้โจมตีของความบาปทุกประเภททุกชนิดเราไม่ต้องการให้ชีวิตของเขา ชีวิตของพวกเราพ่ายแพ้ ต่ออำนาจบาปทั้งหลาย ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราที่เราจะรู้ว่า อะไรคือสิ่งล่อลวงที่ซาตานวิญญาณชั่วที่ใช้เครื่องมือทำลายชีวิตของเรา ที่เราจะไม่ประนีประนอมกับความ ผิดความบาปแม้แต่นิดเดียวพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเราจะ ไม่ล้มลงในบาปพระองค์เจ้าค่ะเราขอพึ่งพระองค์ขอพระเจ้านำเราพระองค์เจ้าค่ะขอให้ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่จะเตือนสติเราอยู่ตลอดเวลาพระองค์เจ้าค่ะเราขอพึ่งพระองค์ เราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป